สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ รถก็เสียนะคะ กลางทางไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ต้องเดินตามหาช่างนะคะ นี่นะคะ ที่กกตูมนะคะ ดีนะคะที่เสียในหมู่บ้านนะคะ ถ้าเกิดว่า เสียแถวกลางทางข้างทางไม่รู้จะเป็นยังไง ถ้าลำพังตัวสาวปานคนเดียวยังพอว่า เอาตัวเล็กมาด้วยนะคะมันจากไปนาเนาะออกไปนามา พอดีคนงานเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะคะกกอกก็ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เลยเข้ามาซื้อที่กกตูมนะคะ ก็เลยเดินตามหาช่างนะดีที่ยังช่างยังอยู่บ้านนะคะ ค่ะ แล้วก็ดีที่ขับไม่ไวมากนะคะ น่าจะเป็นเพราะโซ่หรือเปล่านะคะ โซ่ขาดหรือว่า โซ่ตก นะคะ ก็ไม่รู้นะคะ มันดังกากแล้วดังตึกเลยทีแรกนึกว่าล้อหลุดไปแล้วนะคะ ค่ะ เข็นก็ไม่ไปนะคะ ค่ะ นี่ก็ต้องตามช่างมาดูนะคะ ค่ะ ของค่อยนี่แหละ <laughs> ก็มันหนังเพิ่นจะโซ่มันตกรู้จักเป็นเพลเฮ้อเฮ้อเพิ่นมาเบิ่งเฮ้อ
นี่ก็มีโมจะพูดเป็นพูดเปล่าจะบักเกาะ
บ่จากแต่บางกกอกคอยไม่เห็นเขาเล่าเราอยู่ที่เลยแล้วหนังอยู่เป๋บ่ บ่ค่อยหามาเขาก็ไม่เห็น มันโซ่มันตกหรือมันเป็นเพอตะเกยจะเบิ่งดู มันดังกลากเลยล่ะ รู้สตือมันหักหรือเปล่า เอามานี่มานั่งอยู่เอามาอยู่เป๋บ่อยู่ชิเด้อ เดี๋ยวอยู่เป๋บ่ พี่บ่เป๋เขา เอานั่งอยู่
แต่คนเราไม่เป็นหรอ
อันนี้ อันนี้แม่ให้ กินเข้าไป ขออยู่นะเด้อขออยู่เฮินนะเด้อยายเอ้ย
แล้ว
โอ้โซ่จริงๆอะ โซ่ตกจริงๆ สมพอมันยังดังกระลากกระลากอยู่เนาะ
โซ่ตกบ่
โซ่ตกกว่าเคย
ตามมาเกยพูดบ่เกยบ่ก่อนน่ะจักลูกพูดลูกอีอยู่ จัก เจ้าคืออีอยู่อียอมแหละ ยอมจนมันมาดู
โลก็มันยากนะ เดี๋ยวก็ได้ขี่อยู่
ไปสักคน
สองค่ะ
ชายกับมิ่งบอก
จ้ะ อย่าเพิ่งไปมันยังไม่เสร็จ เอาลงไปตัดบ่ ตัดออกว่ะ พูดดังกาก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 อะค่ะ ปะ เดินไปปะ เราก็ดีที่ขับไม่เร็วเนาะ FC ถ้าขับเร็วเนี่ย โอ้ย ห่วงแต่ตัวเล็กนี่แหละ เดินเหนื่อยเลยบ่ฮะ เดินไปเดินมาเหนื่อยเลยบ่ บึงเอ้ย บึงเอ้ย ดึงเดิน ไป เดินไปต่อ เฮ้ย หนูฝนก็มาแล้วลูกเอ้ย ทำไงดีล่ะลูก หืม ไม่ใช่บ้านเรานะ เดินดีๆ นะ ไป ดูมะขามน้อยนี่ลูก ขามน้อยกำลังจะเป็น เห็นไหม แม่จะส่องยังไงล่ะ กำลังจะเป็นหมาก ไป เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วเรา อดทนเอาลูก
ไม่ขายเลยก็สะบัด สาวผมไปอยู่เลย อยู่เผา เพราะงวดนี้แล้วมันเหิงนะ
ทะเบียนรถ 872 นะคะ FC งวดนี้ลาวมาแน่ <laughs> หยอกๆ นะคะ ว่าเล่นเฉยๆ นะคะ ค่ะ พูดเล่นนะคะ ได้ตัดโซ่ออกนะคะ เพราะว่ามันยานจัด โอ้ย ได้ไงล่ะ โอ้ย ได้ไงลูก เหนื่อยรอเหรอ ดูปากก็มอม อยู่เฉยๆ เขายังไม่เสร็จ ไปเดินเล่นไหนปะ ไปเดินเล่นไปจ้ะ เฮ้ย นั่นฝนก็มาแล้ว ไม่ต้องไปเดิน ฝนตก รออยู่นี่แหละ เดี๋ยวค่อยขึ้นรถแล้วนะ เอามาจากขายยางแล้ว อีอี ได้ไง แม่เจ้ยไปไหนน้อนี่ นี่ โอ้ย นางงาม พี่ภูมิ ค่ะบรรยากาศที่กกอกกกตูมเนาะกกตูมนะคะ วันนี้นะคะนี่รถยางกำลังขึ้นมาแล้วใช่ไหมนะคะค่ะอ่ะพาเดินเล่นเดินอะไรนี่นะคะ เดินเล่นเดินเลาะก่อนนะคะ เดี๋ยวตัวเล็กจะเบื่อนะฝนหยุดหรือยังนี่ฝนหยุดหรือยังนะคะ ถ้าฝนหยุดแล้วก็โอเคนะคะ โอเค คิดถึงแต่ก่อนนะ บ้านหลังนี้ค่ะ บ้านในตำนานนะคะค่ะ คิดถึงนะคะแม่เจ้ยก็ไม่มีเวลามาดูแลเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เดินเลาะเดินเลาะนี่สวยนะบ้านหลังนี้นะถ้าต่ออะไรออกมานะคะ เจ้ยก็ไม่ค่อยเลยมาดูเนาะลูกก็ไม่มีใครมาอยู่ ทิ้งไว้เก็บไว้สมบัติให้ลูกเผื่อย้ายครอบครัวมีมาค่อยมาอยู่
รถรถเป็นเพราะ
รถโซ่ตก โซ่ตกดีนะไม่เป็นไรนะคะ เอาไปรอรถก่อน นี่รถเราจะเสร็จแล้วนี่เหลืออีกประมาณ10 นาทีเหลืออีกประมาณ10 นาทีก็ดีนะที่เป็นในหมู่บ้าน ถ้าเป็นอู้อยู่ไร่อยู่นา ถ้าเป็นอย่างนั้นคงจะไม่รู้จะทำยังไง เดินมานะกันนะคะ เดินมา ดูเขามาจากขายยางแล้วโอ้โหภูเขาลูกนี้สวยนะคะ สวยมากเลย นี่ใกล้แล้ว ใกล้จะนี่แล้วเฮ้ยดียังพกเงินมาด้วย872นะคะอ่ะรออยู่ตรงนี้บ้านหลังนี้สวยๆเดี๋ยวให้ดูบ้านหลังนี้ บ้านทรงไทย มาพี่รู้มะทรงเขาสวย
มามันคือลุงป้าเรียกแม่แล้ว
นนอันนั้นก็จะหวงของกินอย่างเดียวนะคะหวงจะไปหาโน่นหานี่มากินนะคะ
มาเข้าไว้แล้วบัดนี้
ตัวเล็ก
กินข้าวเบิร์ดพอดีแล้วเขาอ่ะเจ้าของ
ค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิป
พอดีตามทุ่งป้ามากก็มานึ่งข้าวกิน
ลงเพียงเท่านี้นะคะ
อิ่มแล้วก็นอน
เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ